สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็จะนำการ์ดครับหงอคง 5 ขวบครับมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมครับหลังจากที่การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่แจกฟรีครับ น่าจะมาพร้อมกับแผนที่รถไฟหรือเปล่าครับน่าจะประมาณ กี่ปีแล้ววะจำไม่ได้ครับ น่าจะเกือบประมาณเกือบ2 ปีแล้วครับการ์ดใบนี้เนาะ ซึ่งการ์ดใบนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นการ์ดที่ ตอนมันมาใหม่ครับตอนเขาแจกฟรีใหม่ค่อนข้างอวยครับเกมครับ อวยมากครับยกเว้นข้ามทางอยู่นั่นแหละครับเดี๋ยวเราลองไปดู skill ความสามารถของ การ์ดใบนี้กันก่อนเนาะ เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันครับโอกาส 28% ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ที่ต้องการภายในแถวและสร้างอาคารโอกาส 30% สร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่ทั้งหมดของฉันภายในแถวครับก็คือเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันครับถ้า 28% ออกครับเราสามารถ warp ไปยังพื้นที่ภายในแถวได้ครับแล้วก็ในระหว่างที่ warp นั้นครับต้องลุ้นให้ 30% ออกครับเราสามารถสร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่ทั้งหมดของฉันภายในแถวนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ skill ความสามารถที่1ครับ ต่อมาเมื่อตกพื้นที่ของฉันครับ 100% เพิ่มค่าผ่านทาง 2 เท่าและโอกาส 55% สามารถเลือกย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการภายในแถวครับ และเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 33% ครับยกเว้นข้ามทางและเที่ยวรอบโลกครับ ที่บวก 2% นั้นครับก็คือเป็นอัญมณีครับที่ผมใส่มาในการ์ดนี้เนาะ สรุปง่ายๆว่าการ์ดใบนี้ skill ที่ 2 ก็จะเป็น skill warp ไปในแถว 55% บวกกับยกเว้นข้ามทางครับก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับเซตที่ผมจัดมาในวันนี้ครับก็มีตามนี้เลยครับ1หมวกป้องกันครับหรือว่าหมวกกำแพงเหล็กนั่นเองครับ ต่อมาก็คืออุปกรณ์เชื่อมแบบเรืออวกาศหรือว่าแปนยานครับ ต่อมาก็คือการ์ดเชิญโฮมบัตตี้ครับมี orb ป้องกัน 50% ด้วยครับป้องกันการดูดด้วย แล้วก็แกนแม่เหล็กกักขังครับ ยกเว้นข้ามทางของฝ่ายตรงข้ามจะไม่ออกแน่นอนครับเมื่อโดน ดูดขังกรงนี้เข้าไปครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแรกเลยก็แล้วกันเนาะว่าการ์ดใบนี้มันจะโหดสักแค่ไหนครับมันจะอวยเหมือนแต่ก่อนไหมนะครับ แต่ก่อนนี้ผมยอมรับเลยนะครับว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ เกมอวยมากๆเลยครับยกเว้นข้ามทางแม่งอยู่นั่นแหละครับยกเว้นข้ามทางบ่อยมากๆเลยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไป เจอกันในเกมแรกได้เลยนะครับ สำหรับในตานี้ครับเราก็มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
การ์ดที่มีชื่อว่า
ได้เล่นเป็น
ลิงเนวาน่าครับที่ถูกปลุกครับ
เข้าสู่อารีนา
โอ้บอกเลยนะครับว่าการ์ดใบนี้ เกมก็อวยเหมือนกันนะการ์ดลิงเนวาน่าครับผมโดนดูดเข้าไปบางทีหมวกผมไม่ออกเลยนะ หมวกไม่ออกก็มี ตอนนี้เขาได้เป็น1 land แล้วนะครับตอนนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาจะทอยไปไหนต่อครับจังหวะต่อไป จะเบิ้ล2เอาอะไรนั้นไหม ไม่เอาด้วยครับขอเบิ้ล12ไปครับเบิ้ล12ไปยาวๆครับเบิ้ลบ่อยระวังติดคุกนะจะบอกให้ เรียบร้อยดีครับแบบนี้ ติดคุกมีออกเกาะไหมครับไม่มีออกเกาะด้วยนะขอทอยเบิ้ล4ไปก่อนครับ โอเคครับ ผมขอลงตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็ขอเป็นยานครับดึงครับโอเค เป็นยานเราออกครับแล้วก็ตูดเข้ามาดิครับแบบนี้มีป้องกันหรือเปล่า มีไหมป้องกันครับไม่มีป้องกันครับแล้วก็ warp มาลง ขอสร้างเมืองคู่แล้วกันเนาะโอเค เพิ่มเมืองแพงเข้าไปครับ2เท่าแล้วก็ ขอเบิ้ล12ไปก่อนครับ โอเคครับเบิ้ลได้อยู่ครับ จังหวะนี้ไม่ขออะไรมากขอเป็นยานออกหน่อย ไม่ออกครับตานี้ขอทอย35ครับ ออก5ก็ไม่เป็นไร ขอเป็นยานครับออกหรือเปล่าดึงโอเคครับเป็นยานเราออกครับ แล้วก็สามารถ warp ไปในแถวได้ครับ ก็ถือว่า warp ออกบ่อยอยู่นะ warp 55% warp ไปในแถวครับแล้วก็ลงตรงนี้ครับ ขอไปบังคับ ตายเลยก็แล้วกันเนาะ
ที่จะย้าย
บังคับตายเลยแล้วก็ดูดเข้ามาครับจังหวะนี้รออะไรครับแล้วก็ ไม่ดูดเลยครับ ยังไงครับโดนตัดขาเป็นที่เรียบร้อยครับจะล้มหรือจะกู้ครับ โอ้โหร่วงไปแล้วนะครับสำหรับลิงเนวน่าที่ถูกปลุกครับ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
หรือว่าตานี้เราเจอคนอ่อนไปหรือเปล่าครับถ้าเจอตัวโหดมันจะรอดไหมไม่รู้นะ มาเดี๋ยวเราลองไปเจอในเกม ต่อไปได้เลยนะครับเกมที่2ครับไม่รู้ว่าตานี้เราจะเจอกับการ์ดอะไรนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหตานี้ครับเรามาเจอกับการ์ดที่เพิ่มความโหดขึ้นมาในระดับหนึ่งครับก็คือ ตัวอะไรวะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คาเรนครับโกลเด้นคาเรนลืมชื่อซะแล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นนานครับโอ้โห จัดเต็มด้วยครับมีออฟป้องกัน40ครับอันตรายอยู่นะ40ออกโคตรดีเลยแต่ก็มีตัดการ์ด70ด้วยครับ โอ้60ตัดการ์ดด้วย ก็มีแทมเบอรีนอีกโอ้โหครบเซตครับออกก่อน75ตอนนี้เขาได้ไป1เมืองแล้วครับแต่ว่า land เขาไม่ออกครับยังไงจะมาดักหน้าผมหรือเปล่ามันดักไม่ได้นะอ้าว
ตาฉันแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมจะทอยไปที่12ไปเลยก็แล้วกันเนาะ สวยงามครับ
12
แล้วก็ขอมาลงเมืองข้างหน้าเขาครับคูณ2ตรงนี้ครับแล้วก็เด้งครับดึงโอเคครับมา รถตูดเข้ามาครับรออะไรล่ะจังหวะนี้ warp ออกไหม warp ออกอีกครับ warp ออกอีกแบบนี้ก็ ลงมาที่เมืองนี้ครับคูณ8ครับแล้วก็ตูดมาอีกครับทั้งดูดทั้งเรียกครับ เรียบร้อยครับป้องกัน40ไม่ออกครับ
ตาฉันแล้ว
ต่อมาครับผมขอ เบิ้ล2ไปก่อนเนาะเผื่อเป็นยานเราออกอีกครับโอเคครับเบิ้ล2เราได้ครับ
2
เป็นยานครับ
ตาฉันแล้ว
เป็นยานไม่ออกครับขอทอย7ไปก่อนเนาะ ทอย7ออก10ครับไม่เป็นไรครับ ขอเป็นยานครับดึงโอเคครับโอ้โหเป็นยานเราก็ออกดีเหมือนกันนั่นนี่ ว้าไปในแถวออกโอเค ก็ถือว่าออกค่อนข้างดีนะผมว่ายอมรับเลยว่าว้า 55% นี่ออกดีมากครับในตัวนี้ ยังไงครับ โอ้โหเขาไม่ยอมใช้การ์ดครับเขายอมกู้ไปครับตอนนี้ ยังไงครับกล้าเบิ้ลมาหรือเปล่าครับ จะเบิ้ล2ก็ไม่ได้ครับเบิ้ล12ก็ไม่ได้อีกจะเอายังไง ตัดสินใจทอย6มาครับ เพื่อลุ้นให้แปลนออกครับแต่ว่าเสียใจครับตังเขาไม่มีครับขอเบิ้ล2ได้ไหมโอเค เบิ้ล2ได้ครับแล้วก็ว้าไหมโอ้โหอันนี้ไม่ออกครับเรียกไม่ออกไม่เป็นไรครับ เราสามารถวาร์ปไปยังพื้นที่ภายในแถวครับขอวาร์ปมาตรงนี้ครับแล้วก็ ลงไปที่เมืองคูณ4ครับ เพื่อทำการ ดูดเขาเข้ามาครับดูดเข้าหรือเปล่าครับ ป้องกัน 40% ออกครับ โอ้โหยังไงล่ะทีนี้ขอทำไปที่10ก็แล้วกัน ได้หรือเปล่าครับโอเค บาเทิร์นโอเค ตอนนี้ต้องตายแล้วครับไม่น่าจะรอดครับดูจากลักษณะแล้วเนาะโอเคเรียกเข้ามายังไงครับ โอ้โหตัดขา70ไม่ออกครับดูดิครับ ช่วงนี้ครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับเป็นค่อนข้างบ่อยนะตัดขา70ไม่ออกครับ ก็งงเหมือนกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
จังหวะที่จะฆ่าเขาได้มัน โอ้โหรู้สึกว่าเกมจะไม่อวยครับจังหวะนี้ขอทอย12ครับได้หรือเปล่านะได้เบิ้ล10ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อะไร เด้งครับดึงไม่ออกไม่เป็นไรครับขอเบิ้ล12ไปก่อนเนาะ โอเค
12
โอ้โหเรียกก็ไม่ออกอีกเอาเข้าไปว่าไหมโอเคได้ว้าไปในแถวครับ ขอว่าลงมาที่เมืองข้างหลังเขาดีกว่าเนาะเพื่อทำการดูดเขาครับแล้วก็ ดูดเข้ามาเลยครับติดโล่ป้องกันครับตอนนี้โล่เขาหมดแล้วนะครับเหลือแค่ป้องกัน40นะครับ โอ้โหทอย11ออก12ครับติดคุกครับแบบนี้ ไม่ออกเกาะด้วยครับเอาเข้าไปครับ โอ้โหจังหวะที่จะฆ่าเขาได้มัน เกมมันก็ โอ้โหเกมไม่เป็นใจครับตานี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกไหมโอเคหมวกเราออก นึกว่าหมวกจะไม่ออกซะแล้ว โอ้โหมันยังได้วาร์ปอีกครับ อ้าวลืมไปหรือเปล่าว่าตังไม่มี ออกเกาะมาลงที่4พอดีเลยครับถือว่าโอเคครับลงมาที่คูณ80แล้วก็ทำการ ดูดเขาเข้ามาครับ ติดโล่ครับติดโล่ป้องกันเขานะครับ โอ้โหตายยากจริงไหมตัวนี้ ตอนนี้เขาเบิ้ล2มานะครับต่อยไหมดีนะไม่โดนต่อยครับ แล้วก็ลงตรงไหนครับ โดนดูดเข้าอีกรอบครับยังดีครับป้องกัน50ผมยังมีครับ ป้องกัน50ผมยังออกดีครับ อ๋อ หมวกผมยังไม่หมดนี่หว่าครับสวยงามครับแบบนี้ ยังไง โอ้โหมันยังจะเบิ้ลดีครับเบิ้ลดีมากโอ้โหแล้วก็ผมก็โดนต่อยครับทีมมาตรงนี้แพงหรือเปล่าครับโอ้โห 19M ครับเบาๆครับ ยังไง โอ้โหมันทอย11ครับดูแล้วมันน่าจะทอย9เนาะเพื่อบังคับดูดผมอีก โอ้โหได้ทำลายเมืองครับ จะทำลายก็ทำลายครับไม่ว่ากัน 19M เบาๆครับเอาไปเลย ให้ไปเลยครับแล้วก็ขอเบิ้ล2ครับได้หรือเปล่าครับโอ้โหเบิ้ล2ออก5ครับ แปนยานครับต้องออกละดึงโอเคครับแปนยานเราออกครับขอว่าเป็นแถวหน่อยนะขอออกห่างๆจากเมืองเขาหน่อย ออกไหมเมื่อกี้ออกไหม โอ้โหไม่ออกครับ <laughs> หลังๆมาครับเกมเริ่มไม่อวยครับตอนนี้มันเบิ้ล12มาแล้วนะครับ ถือว่าตอนนี้ยังทำอะไรผมไม่ได้ครับเพราะว่า ผมอยู่ช่องที่5ครับเขาดูดได้แค่4ช่องเท่านั้นครับยังไง โอ้โหแฟนเขาออกอีกครับโอ้โหอย่าบอกนะว่า warp ต่อ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ warp นะครับตอนนี้ ยังไงครับโกลเด้นคาเรนครับผมกลัวมันโดนมันต่อยมากๆเลยครับตอนนี้ไม่กลัวอะไรนะนั่นไงว่าแล้วโดนต่อยครับโอ้โห GM อะ
ตาฉันแล้ว
ต้องได้กู้นะครับถ้าโดนตัดการนี่เรียบร้อยครับ กู้ไป ขอทอยไปที่10ก่อนเนาะ โอ้โหดูดิครับ เกมครับไม่แพ้ครับแบบนี้โอ้โหยกเว้นก็ไม่ออกเอาเข้าไป
โหยเกือบชนะ
ช่วงแรกๆมันก็อวยอยู่นะ <laughs> ของก็ออกดีอยู่ครับ มาพลาดตรงที่ตัดการ์ด70ไม่ออกครับ นี่แหละทำให้เกมเปลี่ยนได้นะถ้าตัดการ์ดไม่ออก มาเราไปดูเกมที่3เลยเนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนนางเอกเป็นคนแรกวางลูกเต๋าเลย
โอ้โหตายแล้วครับตานี้เราจะรอดไหมนี่ เจอกับ ไว้อาชาด้วยครับไม่ใช่ตัวอาชาตัวธรรมดานะ ดูดิโอ้โหครบเซตเลยครับขอถอยไปที่10ก่อนเนาะ โอเคครับไม่ขออะไรมากครับขอเป็นยานออกครับก็เด้งครับดึงโอเค มา จังหวะนี้เราขออนุญาตครับจบวีก็แล้วกันเนาะตานี้ ขอมาลงเมืองข้างหลังครับ ว่ามาโอเคสร้าง2หลังก็พอ
ตาฉันแล้ว
ขอเบิ้ล2ครับสวยงามครับสวยงาม
2
แล้วก็เด้งด้วยครับดึงโอเคมาตานี้ เกมค่อนข้างอวยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่รู้ว่าจะอวยจริงหรือเปล่าครับ ตานี้เรา ขอลงมาที่เมืองข้างหน้าก็แล้วกันเนาะ 55% ก็ถือว่า warp ดีอยู่นะ
ตาฉันแล้ว
ขอทอย5ครับเพราะว่าเราเบิ้ลต่อไม่ได้แล้ว โอเค เป็นยานครับต้องออกก็แล้วครับดึงไม่ออกครับตานี้โอ้โหมีความเสี่ยงสูงนี่ถ้าเขา warp มาหาเราเราอาจจะโดนขังได้นะครับ เพราะว่าเขามีหลุมดำถุงมือไททันหรือว่าถุงมือธานอสนั่นเองครับนั่นไงว่าแล้วครับเขาน่าจะไปลงที่เมืองเขานะครับแล้วก็ warp มาหาผมครับ อ้าวทำไมไม่ไปลงวะ โอเค skill เขาไม่ออกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
skill เครื่องกงจักรเขาไม่ออกครับเขาน่าจะเบิ้ล12มาหรือเปล่าครับแบบนี้ ไม่เบิ้ล12ครับแต่ว่าทอย11แทนครับ นั่นไงครับเป็นไปตามคาดครับ
เย้
แล้วก็โดนขังนะครับแบบนี้โอ้โหอาจจะแพ้ได้นะตานี่
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่าครับเขามีหมีด้วยนะนั่นน่าจะแพงพอสมควรเลยล่ะ โอ้โหได้เสียหมวกด้วยครับเสียหมวกไป1ครั้งครับ โอ้โห
ตาฉันแล้ว
ตานี้ <laughs> น่าจะโดนแล้วครับ ยกเว้นข้ามมาทางครับไม่ออกโอ้โหโดนเป็นบีเลย
2 ตาฉันแล้ว
โอ้ยังไงล่ะทีนี้เบิ้ล2ออก5ไม่เป็นไรครับ เป็นยานะครับออกเหมือนเดิมครับดึงโอเคครับมา5ตอนนี้เราจะจบวิกกันแล้วกันเนาะเราไม่ขอจบลมครับเพราะว่าเขามีโล่ที่หนามากๆครับทั้งหมวกทั้งโล่อีกโอ้สารพัดครับ โอเค มาตอนนี้ เราก็ต้องเบิ้ล12ไปรัวๆแหละครับ เกมเป็นใจแล้วครับตานี้ทอยเบิ้ล2ไม่ได้ครับ แล้วก็ผมขอ ทอยไปที่12ก็แล้วกันเนาะ โอเค
Double 12
12 ได้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะทอยไปที่11อีกครั้งหนึ่งเนาะเป็นยานครับไม่ออกครับ
ตาฉันแล้ว
ทอยไปที่11ครับ โอ้โหทอยไปที่11ไม่ได้ครับออก9แทนครับ วับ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  ตอนนี้บัตรเทิร์นก็ทำอะไรเขาไม่ได้ครับเพราะว่าเขามีโล่2ชั้นครับและมีหมวกด้วย โอ้โหทำอะไรเขาไม่ได้ครับ <laughs> วับก็ไม่ออกอีกเอาเข้าไป มันมาแล้วครับตอนนี้มันมาแล้ว มันมาแล้วครับตอนนี้โอ้โหดูตังผมอีกครับ 5M ครับดูดิน่าเกลียดมากครับ
เย้
ดีนะ skill เขาไม่ออก โอ้โหเรียบร้อยครับจับฟันผมไปหมดแล้วครับตอนนี้มันตัดเมืองผมไปหมดแล้ว
ตาฉันแล้ว
โอ้โหเอาไงล่ะทีนี้เบิ้ล2ออก4ครับโอ้โหโดนครับตานี้โดนแน่นอน ไม่น่าจะรอดครับตานี้นะ ยังไง โอ้โหเบิ้ล2มาตกหลุมดำตัวเองครับเพื่อจะ warp มาหาผมครับ ดีนะไม่ออกครับ skill เขาไม่ออก ตานี้เป็นโอกาสทองของเราแล้วครับ แต่ยังไม่ โล่งใจครับเพราะว่าเขายังทอยได้ต่อเนื่องครับ นั่นไงว่าแล้วครับ โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอให้ skill เขาไม่ออกครับ
เจ๋งอะ
ไม่เหลือครับโดนครับโอ้โหดีนะ ที่หมวกเรายังเหลือครับเหลืออีกหนึ่งครั้งครับตอนนี้หมวกเราหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะ warp ไปไหนดี warp มาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่า warp ไปทำไมไม่รู้เพราะว่าบัตรเชิญก็ทำอะไรเขาไม่ได้ครับ เชิญมาก็แล้วกัน ขอลงที่ บูธมือใหม่ก็แล้วกันเนาะเผื่อเป็นยันเราออกครับ ดึงไม่ออกครับขอเบิ้ล12ไปเบิ้ล10ก็ได้นะครับไม่เป็นไร แล้วก็เด้งด้วยครับดึงโอเคครับมา วาไหม วาไหมโอ้โห วาไม่ออกครับออกหรือเปล่าไม่น่าจะออกนะเมื่อกี้ไม่ออกจริงด้วย โดนครับตานี้ <laughs> หมวกผมก็หมดแล้วครับ โอ้โหไม่เนเบิลด้วยครับดูดิ เนเบิลด้วย warp ไปตกเมืองเขาครับแล้วก็ warp มาหาผมแน่นอนครับ 100% ดีนะ skill ไม่ออกครับ เขาน่าจะลุ้น10 12ครับจังหวะนี้ โอ้โหยังเนเบิลอีกครับจะอวยอะไรนักหนาครับโอ้โหเห็นใจการ์ดกากๆของผมใบนี้หน่อยฮะ เห็นใจการ์ดที่แจกฟรีหน่อยนะ ตอนนี้เขาไม่เบิ้ลแล้วครับแต่ว่าไม่แน่นะตาหน้า skill เขาอาจจะออกก็ได้ครับโอ้โห เป็นความจริงเลยทีเดียวครับ skill เขาออกครับยังไง โชคดีครับขอเบิ้ลสีครับได้เบิ้ลได้หรือเปล่าครับโอเคครับเบิ้ลได้อยู่ครับ
สี่
ไม่ขออะไรมากครับเป็นยานออกเหมือนเดิมก็พอใจแล้วครับดึงโอเคมาตอนนี้ความหวังอยู่ที่วาร์ป 55% ครับออกหรือเปล่าครับตอนนี้โอเคครับออกไหมเมื่อกี้เห็นเป็นรูปลิงขึ้นอยู่ โอเคครับจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โห ตานี้ <laughs> เกือบไม่รอดครับ เกือบไม่รอดครับ
คือสุดยอด
ถ้าใครมีการ์ดใบนี้ก็ ลองเอาไปเล่นขำๆได้ครับไม่ต้องไปเล่นจริงจังนะ หลังจากที่เราครับไปรับชมคลิปรีวิวกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ขอสรุปได้ว่าครับการ์ดใบนี้ก็ยังพอเล่นได้ในระดับหนึ่งครับตามความคิดส่วนตัวของผมนะที่เพิ่มความโหดให้กับการ์ดใบนี้ก็คือมันมี แทมเบอรีน warp ไปในแถวครับ 55% ครับก็ถือว่าออกค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ สามารถจบทั้งวิกจบทั้งล้มได้ครับ สามารถใส่ การโจมตีให้มันหลากหลายขึ้นสามารถใส่หมัดมาก็ได้ครับใส่ดูดอะไรต่างๆมาก็ได้ครับใครมีดูดครับหรือว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นแปลนยานครับแปลนยานครับเพื่อเพิ่มความโหดและ เพิ่มการ combo ให้กับการ์ดใบนี้ครับเนื่องจากการ์ดใบนี้มันมี skill warp ไปในแถว 55% ครับมันจะ combo กับแปลนยานเนาะ ก็สามารถนำมาประยุกต์ เล่นได้ครับเล่นแบบขำๆพอนะไม่ต้องไปเล่นแบบจริงจังลง ไป ลงลีกลงอะไรต่างๆไม่ต้องไปลงลีกนะการ์ดใบนี้ <laughs> เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงมากๆครับที่จะ โดนตบยับเลยครับเพราะว่าการ์ดทุกวันนี้มันมี ความเถื่อนมากๆเลยครับทุกวันนี้เถื่อนมากครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ครับถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับช่อง Mangda Channel TV ครับเป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีบางวันก็จะมีการ live stream สดเนาะก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันครับกดกระดิ่งกดติดตามครับเพื่อท่านจะไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆหรือว่าการ live stream สดจากช่องของเรานะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปรีวิวคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ